สวัสดีค่ะ สวัสดีชาววันพุธทุกคนเลยนะคะ วันนี้แม่หมอคนสร้างกำลังใจจะมาดูดวงความรักของผู้ที่เกิดวันพุธนะคะ ว่าในเดือนสิงหาคมความรักของผู้ที่เกิดวันพุธเป็นอย่างไรนะคะ ใครที่ยังไม่เคยกดติดตามแม่หมอแม่หมอฝากกดติดตามด้วยนะคะ คอมเมนต์มาพูดคุยกันเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ว่าความรักของผู้ที่เกิดวันพุธนะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคมจะเป็นอย่างไรเนาะ สำหรับภาพรวมของชาววันพุธนะคะในช่วงเดือนนี้นะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะตัวเราเองเนี่ยที่ผ่านมาเจอศึกหนักในเรื่องของความรักมาเยอะมากนะคะรู้สึกว่าอยากจะ อยู่กับตัวเองอยากจะทบทวนให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ค่ะมีเกณฑ์ตัดสินใจเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะหลายคู่อาจจะจบความสัมพันธ์กันในช่วงเดือนนี้แล้วเริ่มต้นใหม่ นะคะเพราะว่ารู้สึกว่ามันไปกันไม่ได้แล้วบางคู่นะคะอาจจะรู้สึกว่า คนคุย ไม่ถูกใจไปกันไม่ได้ความคิดคนละทิศคนละทางนะคะก็ต้องจบนะคะคนวันพุธบางคนเลือกตัวเองค่ะกลับมาอยู่กับตัวเองนะคะรู้สึกว่า อะไรที่มันไม่มีความสุขไม่อยากจะฝืน แต่คนวันพุธบางคนก็เลือกที่จะเริ่มต้นใหม่กับคนที่เรารู้สึกว่าทำให้เรามีความสุขมากกว่า บางทีคนที่รักเรามากหรือคนที่อยู่กับเรามานานนะคะอยู่ไปแล้วมันรู้สึกว่าเราไม่มีความสุขอะนะคะมันก็เลยทำให้ตัวคนวันพุธเองเนี่ยรู้สึกว่า ในเมื่อมันไม่มีความสุขมันถึงเวลาแล้วหรือเปล่าที่ต่างคนจะต้องต่างแยกย้ายกันเติบโต นะคะก็ลองดูค่ะจริงๆในเรื่องของความรักเนี่ยมันบังคับใครไม่ได้เนาะนะคะถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราไม่มีความสุขก็ลองทบทวนให้ดีนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่ไพ่อยากจะบอกคืออะไรการตัดสินใจ เมื่อเราตัดสินใจแล้วนะคะเราอย่ามองปัญหาและอุปสรรคเราต้องเดินไปข้างหน้า แน่นอนทุกการตัดสินใจมันจะมีมุมทั้งดีและไม่ดี แต่สิ่งหนึ่งที่เรา ควรจะเชื่อมั่นคือหากเรามีความสุข เมื่อผ่านจุดจุดหนึ่งไปได้ นะคะเดี๋ยวมันก็จะดีเองนะคะทุกสิ่งล้วนมีด้านดีและไม่ดีแต่หากตัดสินใจดีแล้วเลือกดีแล้วจงอย่าไปคิดถึงสิ่งไม่ดีอะ คิดถึงแต่สิ่งดีๆที่เรารู้สึกว่าที่เราตัดสินใจมาโอเคตัดสินใจฉันจะมีความสุขมากขึ้น มันอาจจะเหงาแต่มีความสุขมากขึ้นก็อาจจะปล่อยให้ความเหงามันเดินทางไปก่อนแล้วเดี๋ยวความสุขมันจะมากขึ้นเองอะไรประมาณนั้นนะคะคือง่ายๆเลยนะคะมีการเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งเลือกคนใดคนหนึ่งหรือเลือกที่จะจบความสัมพันธ์และอยู่กับตัวเองนะคะหรือเลือกที่จะเดินออกมา เพื่อทบทวนตัวเองนะคะคนวันพุธจะเป็นแบบนั้นสิ่งหนึ่งที่คนวันพุธจะเจอพ่วงมาด้วยคือความคิดมากนะคะบางอย่างเราเลือกออกมาเราเดินออกมามันอาจจะไม่ได้ง่ายด้วยแบบสิ่งที่เราคิดเอาไว้มันไม่ได้เป็นแบบที่เราคิดหรือคาดหวังไว้ก็ขอให้เราอดทนนิดนึงเดี๋ยวมันจะผ่านไปเองแม่หมอเชื่อว่าสิ่งที่คนวันพุธจะเลือกเนี่ยมันมีอุปสรรคนะแต่อุปสรรคนั้นเนี่ยหากคุณผ่านมันไปได้แล้วคุณซื่อสัตย์กับตัวเองแล้วคุณรู้สึกว่าทำเต็มที่กับสิ่งที่เลือกแม่หมอเชื่อว่าปลายทางมีความสุขอย่างแน่นอนค่ะเอาใจช่วยเนาะใครอยากดูดวงส่วนตัวก็แอดมาได้เลยนะคะ สำหรับคนโสดในช่วงเดือนเนี่ยนะคะคนที่ชอบเราเราก็ไม่ชอบเขาคนที่เราไม่ชอบเขาอะเขาก็ด้านมาชอบเรานะคะมันจะทำอย่างไรดีกับความสัมพันธ์นี้นะคะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนแน่นอนมีคนเข้ามาวุ่นวายนะคะวนเวียนในชีวิตคุณมากกว่าหนึ่งคนแน่นอนโดยเฉพาะคนที่มีเรียนด้วยกันนะคะหรือทำงานด้วยกันหรือดิวงานกันจะมีอิทธิพลกับคุณมากในช่วงเดือนนี้ถามว่าเป็นเดือนที่สมหวังไหมหากคุณเลือกคนที่คุณรักคุณก็มีโอกาสที่จะสมหวังนะคะแต่มันมีติดอยู่นิดนึงสักประมาณสักถ้าร้อยคู่นะสักยี่สิบคู่คนที่เขามาให้ความสำคัญกับเรามีโอกาสว่าเขาจะมีตัวเลือกหรือมีแฟนหรือมีอะไรมาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคนเกิดวันพุธเองก็ต้องดูให้ดีนิดนึงเนาะ คือถามว่าในช่วงเดือนนี้มันจะสมหวังไหมอ่ะพูดตรงๆว่าอาจจะยังไม่ได้สมหวังทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นเพราะว่าหนึ่งคนที่เขามาชอบเราจริงๆหนึ่งเขาอาจจะไม่พร้อมกับสองเราอาจจะไม่ได้โดนใจอะนะคะเราไม่ได้โดนใจเราไม่ได้เลือกนะคะก็เลยไม่สามารถพัฒนาได้ในช่วงนี้นะคะส่วนคนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบอะมีลักษณะเป็นคนที่มีดูเด็กกว่าหรืออายุน้อยกว่านะคะเขาอาจจะไม่ได้สนใจเราเนาะเพราะฉะนั้นก็ก็ เก็บไว้ในใจอะ คือถ้าถ้าชอบก็ทำให้เต็มที่แต่อย่าคาดหวังเยอะเพราะเท่าที่ดูเนี่ยคนคนที่เราหมายปองที่มีลักษณะเป็นเด็กกว่าหรือดูอ่อนกว่าดูอ่อนเยาว์ดูหน้าเด็กดูทำตัวเด็กเนี่ยนะคะ เขาอาจจะไม่ได้สนใจเราเหมือนที่เราสนใจเขาเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งทุ่มเทใจนะคะอ่ะเป็นกำลังใจนะคะให้กับชาวโสดทุกคนนะคะก็ถือว่าเป็นเดือนที่ไม่เหงาหรอกนะคะแต่ก็ไม่ได้สมหวังขนาดนั้นนะคะมีคนตามจีบอยู่ด้วยนะคะอ่ะสู้ๆค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะอะไรที่ใช่ก็ลองเปิดใจดูส่วนอะไรที่ไม่ใช่ ก็ไม่ต้องรีบร้อนนะคะรอคนที่จะทำให้เรามีความสุขที่สุดจะดีกว่านะคะเอาใจช่วยจ้าใครอยากดูดวงส่วนตัวแอดมาได้เลยนะคะ สำหรับคนมีคู่นะคะเกิดความเบื่อหน่าย คนรักของคนวันพุธ เอ่อสักประมาณถ้าร้อยคู่สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะนะคะมีคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์แต่สุดท้ายเขาก็เลือกเรานั่นแหละแต่ตัวเราเองเนี่ยสำหรับคนที่เจอปัญหาเรื่องคู่มีมือที่สามเนาะ แต่ตัวเราเองต่างหากที่รู้สึกว่าไม่อยากให้อภัย ความสัมพันธ์ครั้งนี้ถ้าใครที่มีปัญหามันไม่ได้เลิกกันง่ายๆค่ะมันไม่ได้เลิกกันง่ายๆคนในความสัมพันธ์ของคนวันพุธไม่ยอมปล่อยคุณเลยพอเขาเหมือนจะปล่อยสุดท้ายเขาก็วนกลับมาแต่ใจเรามันไม่ได้แล้วนะคะ เอ่อถ้าร้อยคู่เนี่ย เอาจริงๆเปอร์เซ็นต์เลิกก็มีเยอะนะ เพราะอะไรเพราะคนวันพุธเองไม่ได้เป็นเพราะคู่ของคนวันพุธหรอก มีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งกันค่ะนะคะบางคู่นะคะส่วนใหญ่จะมาจากการที่ ความคิดไปคนละแนวทางกันคนรักอาจจะควบคุมคุณนะคะในสิ่งที่คุณคิดอีกแบบหนึ่งคนรักคิดอีกแบบหนึ่งนะคะแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะคะที่มีโอกาสที่จะทำให้ห่างกันหรือเลิกลาได้ก็คือคนรักเนี่ยนะคะมีคนอื่นในความสัมพันธ์นะคะทำให้คนวันพุธเองรู้สึกว่า มันเหนื่อยในความสัมพันธ์อยากที่จะหยุดแล้วก็เริ่มต้นใหม่ถ้าชาวสองเข้ามาบอกเลยว่าคนวันพุธมีโอกาสที่จะเลิกลากับคุณนะด้วยความที่ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะ ไม่ได้ทำให้เขามีความสุขแล้วนะคะแล้วก็มองว่าถ้าใครที่ได้ห่างกับคนวันพุธ ในช่วงเดือนเนี่ยมีโอกาสที่จะตัดจริงๆเลิกจริงๆไม่ว่าคุณจะเป็นชาววันพุธหรือไม่ว่าคุณจะเป็นชาวสอง หากคุณรักษาความสัมพันธ์ในช่วงนี้ไม่ได้ มีโอกาสเลิกค่ะเปอร์เซ็นต์สูงมาก นะคะมีโอกาสเลิกลาแยกกันอยู่สูงมากเพราะฉะนั้น ถ้ายังรักกันอยู่ต้องปรับตัวนิดนึงเพราะเท่าที่ดูบรรยากาศความรักไม่มีเลยเนาะนะคะมันเหมือนคุณอยู่กันด้วยธุรกิจอยู่กันด้วยเงินทองอยู่กันด้วยงานอยู่กันหน้าด้วยหน้าที่พ่อหน้าที่แม่คือมันเหมือนคนที่ไม่ได้รักกันมาอยู่ด้วยกันมันไม่ได้มีความหวานให้กันแล้วมันไม่ได้เติมความรักให้กันแล้วเพราะฉะนั้นหากยังมีอยู่เสี้ยวหนึ่งที่คุณยังรักกันอยู่นะคะรีบเติมความหวานให้กันและกัน นะคะ ก่อนที่อะไรอะไรจะสายเกินไปนะคะ สุดท้ายแล้วไม่ว่าความรักครั้งนี้จะจบอย่างไร ก็ขอให้คุณมีความสุขต่อไป ใครที่ประคับประคองได้ก็ขอให้ความรักดีขึ้น ส่วนใครที่รู้สึกว่าแก้กันมาเยอะแล้ว ทนกันมาเยอะแล้ว ประคับประคองกันมาเยอะแล้ว ก็ลองหันหน้าคุยกันด้วยความชัดเจนก่อนที่ต่างคนจะต่างแยกย้ายไปเติบโตนะคะะเป็นกำลังใจให้ชาววันพุธทุกคนนะคะ สู้ๆเนาะนะคะ เหนือสิ่งอื่นใดอย่าเครียดเยอะ เพราะเท่าที่ดูเนี่ยคนวันพุธในช่วงเดือนนี้เครียดแน่นอนนะคะ ไหนจะเรื่องงานเรื่องความสัมพันธ์ แล้วก็เหมือนมีความคิดมากหลายๆอย่างนะคะ ลองเข้าวัดทำบุญนะคะ หรือนั่งสมาธิดูจะช่วยได้นะคะ ใครที่เหนื่อยจริงๆ หาทางออกไม่เจอสามารถทักมาคุยกับแม่หมอได้นะคะ หรือดูดวงส่วนตัวได้นะ สู้ๆค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ